ธรรมชาติแท้ ของพระอรหันต์ ไม่มีรูปลักษณ์อะไรเลยไม่มีอะไรปรากฏเลยไม่มีทั้งรังสีด้วยไม่มีแสงสว่างไม่มีมืดไม่มีสว่าง ไม่มีอะไรเลย เราก็งงมากเลย เอ๊ะทำไมก็เปรียบเทียบกับคนที่มานั่งทำไมคนที่มานั่งทุกคนมีหมดแต่ทำไมท่านไม่มีเลยแต่ทั้งที่ท่านก็พูดคุยกับลูกศิษย์อยู่ ธรรมก็ปรากฏในขณะนั้นว่า เป็นเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ ขันธ์ห้าเนี่ย ไอ้กล่องไอ้ตัวกล่องของโปรเจคเตอร์ก็คือร่างกาย ละเปรียบเหมือนร่างกายเรา ไอ้ ข้อมูลหรือหนังที่ฉาย ไอ้สารคดีหรือหนังอะ ที่ ที่ฉาย จากเครื่องโปรเจคเตอร์เนี่ยไปที่จอไปปรากฏที่จอ อันนั้นเนี่ยเปรียบเหมือนจิต กายเปรียบเหมือนไอ้ตัวกล่องโปรเจคเตอร์ แล้วก็ไอ้ข้อมูลเนี่ย หนังสารคดี ที่ฉาย ผ่านในเครื่องโปรเจคเตอร์ไปไปติดที่จอ มันก็จะฉายเป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่าขันธ์ห้ายังมีชีวิตอยู่ แต่ก็ยังฉายเหมือนคนอื่นคนอื่นก็ฉายแบบเนี้ยเพราะขันธ์ห้ายังมีร่างกาย แล้วก็ จิตใจก็ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมีอยู่ มันก็เลยตลอดชีวิตของเราทุกปัจจุบันขณะเนี่ยมันก็เลยฉายเครื่องโปรเจคเตอร์ตลอดเวลาขึ้นจอตลอด แต่มันต่างกันตรงไหนนะเมื่อท่านก็เป็น ร่างกายและมีจิตใจมีเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ แล้วคนอื่นก็ยังฉายโปรเจคเตอร์ท่านก็ยังฉายอยู่เพราะว่าท่านก็ยังรับรับลูกศิษย์อยู่ แต่ท่าน ฉายขึ้นฟ้า ฉายโปรเจคเตอร์ขึ้นฟ้า อ่านไม่ออกว่าท่านฉายอะไร เพราะท่านฉายเข้าไปในความว่างเปล่า แต่พวกเรามันฉายเข้าไปในความไม่ว่างเปล่า ฉายเข้าไปในความปรุงแต่ง ท่านฉายเข้าไปในสุญญตาที่เป็นธรรมชาติไม่ปรุงแต่ง มันเลยต่างกันตรงนี้แต่ฉายโปรเจคเตอร์เหมือนกัน ร่างกายเปรียบเหมือนกล้องโปรเจคเตอร์ก็ยังไม่ดับเหมือนกัน ข้อมูลที่ฉายก็มีฉายอยู่ตลอดวันคิดเรื่องนั้นต้องพูดเรื่องนี้ต้องคิดเรื่องนี้ต้องพูดเรื่องนั้น ฉายกันทั้งวัน ยังต้องฉายอยู่ชีวิตยังต้องดำเนินไป แต่ท่านฉายเข้าไปที่สุญญตา แต่พวกเราฉายเข้าไปที่อัตตา มันต่างกันตรงแค่นี้เอง เครื่องโปรเจคเตอร์และ เรื่องราวที่ฉายออกไปมีเหมือนกันหมดทุกคน แม้แต่พระอรหันต์ แต่ ท่านฉายเข้าไปที่สุญญตา แต่ปุถุชนฉายเข้าไปที่ อัตตา มันต่างกันตรงนี้เนี่ยเพราะท่านเข้าถึงธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งแล้ว มันจึงไม่มีจอรับภาพ ไม่มีจอรับภาพเลย คือปรุงยังไงปรุงปรุงในความว่างเลย ไม่มีจอรับภาพเลย ปรุงอยู่ในธรรมชาติที่ไม่มีความปรุงแต่งเลย มันมีใจที่เป็นธรรมชาติที่ ว่างเปล่าจากความปรุงแต่งรองรับตลอดเวลา แล้วธรรมชาติที่ปรุงแต่งไงมันปรุงแต่งอยู่ในความว่าง ของใจ คือปรุงแต่งอยู่ในธรรมชาติที่ไม่อาจปรุงแต่งได้ แต่ ปุถุชนทั่วไปปรุงแต่งอยู่ในอัตตา ปรุงแต่งอยู่ในความยึดถือเป็นตัวตนมันต่างกันตรงนี้ แต่มันจะข้ามตรงนี้ได้ไงปุถุชนก็เห็นอยู่หรือว่ามันปรุงแต่งอยู่ในความอัตตาก็เห็นว่าอัตตาที่ยึดถือเป็นอัตตานั้นน่ะมันเป็นความปรุงแต่ง มันก็จะข้ามอัตตาเป็นสุญญตาเป็นอนัตตาก็แค่นั้นเอง วิธีการข้าม สมัยก่อนเนี่ย เราได้แต่เห็นแบบนี้ แต่เราไม่รู้วิธี แต่แล้วท่านก็ไม่บรรยายรายละเอียดให้ให้เหมือนที่เราบรรยายพวกท่าน เพราะท่านพูดน้อย ท่านพูดแต่เพียงว่า รู้ซื่อๆ ฮู้ซื่อๆ ฮู้ซื่อๆแค่นั้นเอง ไม่มีการขยายความ ฮู้ซื่อๆ จึงมีหนังสือเราเล่มหนึ่งที่แต่งว่า รู้ซื่อๆนิพพาน แต่ไม่มีกรรมวิธี เหมือนเราจะบอกว่าเออ เห็นพุทธเจ้าพูดกับเออเอาทุกขดาบทตอนนั้นนะตอนที่ยังไม่เป็นพุทธเจ้าในหนังพระเจ้ามหาสัตว์โลก เรารู้ว่า จะถึงสิ่งนั้นได้อย่างไรถึงเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งได้อย่างไร แต่ไม่รู้วิธี
เขาเองก็ไม่รู้
ไม่รู้วิธี พวกเราเกิดมาในยุคนี้โชคดี รู้ทั้งเหตุรู้ทั้งผลรู้ทั้งวิธี ยังเอาตัวไม่รอดก็แย่แล้ว รู้ทั้งเหตุรู้ทั้งผลรู้ทั้งวิธีเอาตัวไม่รอดก็ตัวใครตัวมันแล้ว เพราะว่า ธรรมแท้ ธรรมบริสุทธิ์มันก็อยู่กับใจของพวกท่านแล้ว ท่านยังไม่รู้จักที่จะ พบมัน ถึงมัน จะทำยังไงวิธีก็บอกแล้ว ทุกวิธี มันอยู่ที่ใจแล้ว ธรรมที่ไม่ปรุงแต่งสุญญตา มันอยู่ที่ใจ ของเราทุกคน แต่ทำไม จึงไม่พบมัน นี่แน่ ยิ่งอยากพบเลยไม่พบ ยิ่งอยากพบเลยไม่พบ เราก็ไม่ได้ทำอะไรแล้ว อยู่เฉยๆเงียบๆ แล้วเราก็รู้ออกมาจากใจว่าอ๋อ นี่พฤติกรรมภายในจิตใจแบบนี้มันเป็นปรุงแต่งเว้ย อ๋อมันปรุงแต่งอ๋อมันปรุงแต่งอยู่ในความไม่ปรุงแต่งเว้ย มันมีธรรมชาติต่อให้ปรุงแต่งยังไงอ่ะ มันมีธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งที่เรียกว่าสุญญตาหรือนิพพานธาตุหรือวิสังขารหรือสังขธาตุเนี่ยมันเหมือนกับเป็นพื้นอยู่ตลอดเวลา แต่ธรรมชาติที่มันปรุงแต่งเนี่ยมันเหมือนอยู่ผิวๆลอยหน้าผิวน้ำ แล้วมองเห็นมันได้ใจเราเหมือนกับว่า ไอ้ธรรมชาติที่ปรุงแต่งทุกปัจจุบันขณะมันเหมือนของที่ตกไปในน้ำทะเล แต่พื้นมันเนี่ย เป็นความไม่ปรุงแต่งมันมีอยู่แล้วตลอดเวลา ดังนั้นแม้มันจะปรุงอย่างไรก็ตามมันอยู่แค่ลอยอยู่ผิวหน้า แต่ธรรมชาติไม่ปรุงแต่งมันเป็นพื้นหรือฉากหลังอยู่ตลอด เมื่อเราพบความจริงอย่างนี้ อ๋อไม่ต้องทำอะไร เพียงให้รู้ว่าอันเนี้ยปรุงแต่งมันอยู่ฉากหน้า แต่ธรรมชาติไม่ปรุงแต่งไม่อาจปรุงแต่งได้ที่เป็นสุญญตา มันเป็นอนันตจักรวาลเป็นหนึ่งเดียวกับ อนันตจักรวาลมันเป็นพื้นฉากหลังอยู่ตลอดเวลา และรู้แจ้งแก่ใจว่าเมื่อไหร่หลงมาเป็นธรรมชาติปรุงแต่งมันก็ต้องทุกข์และเวียนว่ายตายเกิดไม่จบสิ้น เมื่อไหร่เป็นฉากหลัง ที่เป็นธรรมชาติไม่ปรุงแต่งไม่ปรากฏอะไรเลย มันนั่นแหละ พ้นจากทุกข์ เพราะ วัฏฏะสงสารเวียนว่ายตายเกิดภพทั้งสามไปจากธรรมชาติปรุงแต่งหมด เมื่อรู้แจ้งอย่างนี้ก็ไม่หลงไม่เป็นธรรมชาติปรุงแต่ง ก็เป็นพื้น หรือเป็นใจหรือเป็นพื้นของใจนั้นตลอดไป เราจึงไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้พยายามทำอะไรเป็นอะไร อยู่กับความรู้แจ้ง ว่าอะไรเป็นอะไร ว่าอันเนี้ยมันเป็นฉากหน้ามันเป็นความปรุงแต่งข้างหน้า แต่ข้างหลังอ่ะ มันมีความไม่ธรรมชาติไม่ปรุงแต่งมันเป็นฉากหลังเป็นพื้นรองรับอยู่ตลอดเวลา ธรรมชาติที่ไม่ปรากฏอะไร มันเหมือนกับนี้ เราไปที่ฮอลลีวูดสมัยก่อน ไปที่โรงหนังฮอลลีวูดที่เขาถ่ายทำ ตั้งแต่นั้นทำให้เราไม่ได้เลิกดูหนังตั้งแต่นั้นเลย คือดูหนังไม่สนุกเลย เพราะว่าไปรู้ความจริงเนี่ยรู้ความจริงเป็นเป็นอย่างนี้เนี่ย มันเลิกหลงเลยเลิกหลงกับโลกมายาเลยเพราะความปรุงแต่งมันเป็นมายาเลิกหลงกับโลกมายาเลย เพราะอะไร สมัยก่อนเราชอบดูหนังมากเลยหนังคาวบอย ลิงโก้จังโก้อะไรเนี่ย ชอบมากเลย ไปดูไอ้เมืองถ่ายทำนะ เป็นแผ่นกระดานมาตั้งไว้ แล้วก็ วาดเป็นเมืองอะไรเนี่ย แล้วก็เข้าประตูเข้าประตูไปอ่ะข้างหลังว่างเปล่าหมดเลย เป็นทุ่งโล่งทะเลทรายเลยเพราะมันอยู่ในทะเลทราย มันเป็นทะเลทราย ปรากฏว่า ไอ้ฉากหนังที่เขาถ่ายทำอ่ะ มันเป็นแค่ไอ้เขาวาดไว้แค่นั้นแหละ วาดไว้ข้างหน้าแล้วก็ตั้งไว้เป็นแถวเลย <laughs> เมืองเป็นแถวเป็นถนนน่ะ พอเข้าไปข้างหลังอ่ะ มองเห็นแต่ว่างโล่งไปหมดเลย โอ้ตายนี่โดนหลอกเลยเหรอเนี่ย เลยรู้สัจธรรมความจริงว่า ไอ้ความปรุงแต่งอะมันเป็นฉากหน้า โผล่ไปข้างหลังเนี่ยว่างเปล่าหมดเลยไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยเป็นความว่างเปล่าไปหมดเลย จึงรู้ว่าโอ้มายาหลอกลวงหลอกลวง แล้วสมัยนั้นน่ะ ตอนหลวงตาไปที่ฮอลลีวูดสมัยนั้นมันมีหนังดังอยู่สองสามเรื่อง อี ที Go Home พวกเราเคยได้ยินเนาะ อี ที Go Home เขาก็ให้ ไปขี่จักรยานที่มันเอา อี ที ขึ้นฟ้า ก็ไปขี่อ้าวทุกคนขึ้นขี่ อี ที Go Home ขี่ขี่จักรยานก็ให้ไปนั่งขี่จักรยานแล้วก็ทำท่าทางปั่นนะก็จักรยานเนี่ย มันออกอยู่บนบนแผ่นเหล็ก แล้วก็มีลวดสลิง มีลวดสลิงนะ แล้วก็เราก็นั่งขี่จักรยานแล้วมีตัวตุ๊กตา อี ที วางอยู่หน้าตะแกรงหน้าหน้าจักรยาน
พาอีทีกลับบ้าน
แล้วก็ขี่แล้วมันก็เลื่อนลวดลวดสลิงไปข้างล่างก็เอากล่องกระดาษมาทำเป็นเมือง มาทำเป็นเมืองแล้วลวดสลิงมันเลื่อนไปนะพอเลื่อนไปสุดแค่นั้นแหละขึ้นจอเลย พอขึ้นจอเนี่ยเรากำลังขี่จักรยานเอา อี ที ไปส่งบนฟ้า กลับมาดูหนังไม่สนุกเลย ไม่สนุกเลยตอนแรกดูหนัง อี ที Go Home สนุกมากเลยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งจอฉลามฉลามจอโอ้โหดูตอนนั้นสนุกมากเลยตื่นเต้นมาก อ่ะเขาก็ให้เราไปลงเรือ ไปลงเรือในในสระใหญ่ ลงเรือ เดี๋ยวปุ๊บ ฉลามสังกะสีโผล่มา ฉลามสังกะสีโผล่มาทำท่างับเรือ แล้วก็ทำท่าเขาบอกว่าไอ้เราทำท่าตกใจนะทำท่าตกใจใหญ่เลยฉลามมา ขึ้นมางับเรือแล้วทำท่าให้พวกเราทำท่าตกใจ ลองลองกันวิดไว้กระตู้หู ปั๊บขึ้นจอปรากฏว่าฉลามกำลังไล่รับไล่งับพวกเราใหญ่ โอ้ย ดูไม่มันเลยเนี่ยกลับมาดูหนัง
ไม่ให้หลอกอีกแล้ว
เออแล้วอีกเรื่องหนึ่ง ไอ้เรื่อง Star Wars Star Wars Star Wars ไอ้ที่มันขึ้นยานอวกาศใช่ไหมแล้วก็ยิงกันนะยานอวกาศก็ฟิวฟ้าฟิวฟ้านะเขาก็ให้เราไปเข้าไปไอ้เป็นไอ้ไม้มาตัดไม้ไม้ไม้กระดานเหมือนไม้ครึ่งวงกลมทำครึ่งวงกลมเนี่ยแล้วบนแป้นไม้กระดานเนี่ยมันก็มีตุ่มสีแดงที่เขียวสีอะไรแล้วก็มีทำเป็นสายไฟห้อยยิงงอห้อยอะไรเงี้ย เขาบอกว่า เดี๋ยวก็จะโยกไม้กระดานนี่นะ ให้เราเนี่ย ทำเหมือนกับว่า เราเนี่ยกำลังจะตกแล้วก็เดี๋ยวเราก็อยากจะตีตุ่มไหนก็ตีไปเถอะเนี่ยเราก็จะจับแล้วมันจะหกมันจะหกล้มนี่เมื่อไม้กระดานมันโยกไปโยกมาเงี้ยเราก็จะหกล้มแล้วก็เอามือจับไปตามตุ่มเนี่ยจับสายไฟจับนู่นจับนี่นะ ปุ๊บ ขึ้นจอเลย ไอ้ยานอวกาศของเรากำลังโดนยิงนะเราเซไปเซมาไปจับไอ้พวกไอ้ตุ่มพวกนี้ไฟช็อตปุ๊บปับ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 เต็มไปหมดเลย กลับมาเลิกดูหนังเลย เพราะรู้ความจริง เห็นไหม เนี่ย จะพ้นทุกข์ได้เพราะรู้ความจริง จะเลิกหลงมายาได้ต้องรู้ความจริงซะก่อน ต้องรู้ความจริงในใจซะก่อนว่าอะไรเป็นมายาอะไรคือธรรมชาติที่แท้จริงที่ไม่ปรุงแต่งไม่เกิดไม่ดับอะไรเป็นธรรมชาติของมายา ถ้าไม่รู้ความจริงอ่ะมันก็จะไม่หายหลงหรอก มันก็จะหลงมายานั่นแหละ แล้วในเมืองลิงโก้จังโก้อะไรเนี่ย โอ้ยมันมีแต่ฉากข้างหน้านั่นแหละเมืองแต่ละเมืองที่ถ่ายทำ โผล่ไว้ข้างหลังอะว่างเปล่าหมดเลยไม่มีอะไรเลยมีแต่หน้าจออยู่แค่นี้เอง เป็นบ้านเป็นอะไรก็ไม่มีเลยข้างหลังอะเป็นแผ่นไม้แผ่นเดียวเองอะที่วาดไว้ข้างหน้าเองอะพอเดินเข้าไปข้างหลังไม่มีอะไรเลยว่างหมดเลย นั่นแหละ ความว่างเปล่าเนี่ยมันเป็นพื้นหลังฉากหลัง แต่ความปรุงแต่งอยู่ฉากหน้า อย่าหลงกับความปรุงแต่งฉากหน้า แล้วจะพบว่า ความว่างเปล่าความไม่ปรากฏอะไรที่อยู่ข้างหลังเนี่ยมันยิ่งใหญ่เป็นอมตะ มันไม่มีขอบเขต มันไม่มี จุดไม่มีต่อม ไม่มีขอบเขตไม่มีสัญลักษณ์มันว่างเปล่าไปหมดเลย ความปรุงแต่งมาบังมันไว้ข้างหน้าเท่านั้นเอง แต่สำหรับคนที่รู้ความจริงซะแล้ว ความปรุงแต่งมันก็จะหลอกลวงไม่ได้ มันก็จะทะลุไปถึงฉากหลังได้ ซึ่งเป็นความไม่ปรุงแต่งที่เป็นพื้นมันมีของมันอยู่แล้วโดยธรรมชาติ หรือจะเรียกว่า ความปรุงแต่งเนี่ยเป็นขาจร เพราะมาแล้วก็ไป เกิดแล้วก็ดับ แต่ของแท้จริงที่ไม่เกิดไม่ดับไม่มาไม่ไปนั่นคือ ธรรมชาติที่ไม่อาจปรุงแต่งได้ คือความไม่มีอะไรปรากฏ ไม่มีอะไรจับต้องได้ไม่มีอะไรสัมผัสได้ นั่นแหละ เพราะธรรมชาติใดเนี่ย ที่ถูกรับรู้ได้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ แม้แต่ตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เป็นที่เป็นประตูไปรู้ และแม้แต่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เป็นรู้ ล้วนแต่เป็นธรรมชาติปรุงแต่งที่อยู่มายาด้านหน้าหมด มันเหมือนกับ ฉากการถ่ายทำหนังที่เขาวาดไว้เป็นเมืองอยู่ด้านหน้า แต่ เมื่อไม่หลงความปรุงแต่งข้างหน้าทะลุไปข้างหลังไปเดินดูข้างหลังว่างเปล่าไปหมดเลยกลายเป็นเหมือนทะเลทรายไปเลย ว่างเปล่าไปหมด เนี่ย มันเห็นความจริงอย่างนี้ด้วยใจนะ เห็นด้วยใจจริงๆเลย เห็นในปัจจุบันขณะเป็นปัจจุบันขณะเลย ไม่ได้คิดเอา ไม่ได้ใช้สัญญา ที่หลวงปู่มั่นท่านว่า ถ้าคิดเอาก็เป็นสัญญา ถ้าตั้งใจก็เป็นเจตนา แต่นี่มันพ้นทั้งสัญญาและเจตนาคือมันรู้ความจริงด้วยใจในปัจจุบันขณะนั้นเลย มันจึงพ้นจากสัญญาและพ้นจากเจตนา นี่เนี่ยที่ท่าน บอกธรรมนี้กับหลวงปู่ดูลย์อตุโล ธรรมนี้ปรากฏแก่หลวงปู่ดูลย์อตุโลตอนพิจารณาว่า สัพพะ สังขารา สัพพะ สัญญา อนัตตา เพราะอะไร ถ้า ใช้คิดเอา ว่า เราไม่มีตัวตนตัวตนของเราไม่มีท่องไปเรื่อยเราไม่มีตัวตนตัวตนของเราไม่มีแต่แรกเราไม่มีตัวตนตัวตนของเราไม่มีแต่แรกว่างเปล่าทุกสรรพสิ่งเปิดว่างเปล่าถ้าคิดเอาอย่างนี้เป็นสัญญา ท่านจึงบอกว่าสัพพะ สัญญาอนัตตามันเป็นสัญญา สัพพะสังขาราก็อนัตตา คือทำ สัพพะสังขาราอะไรใช้เจตนา ตั้งใจ ที่จะให้มันเป็น ตั้งใจที่จะดูจะรู้จะเห็นให้มันเป็น อันนั้นก็เป็นเจตนาไม่พ้นเจตนามันจะเป็นสัพพะสังขารา อนัตตา พ้นทั้ง สัญญาและพ้นทั้งเจตนาคือพ้นทั้งสังขาร นั่นแหละ จึงเป็นอนัตตา คือท่านบอกว่าก็คือรู้เห็นความจริงในปัจจุบันขณะนี้นะจึงพ้นจากเจตนาและพ้นจากสัญญา จึงจะเป็นธรรมในปัจจุบันขณะ เป็นธรรมที่รู้แจ้งความจริงในปัจจุบันขณะ ต้องพ้นจากสัญญาและเจตนาเพราะสัญญาและเจตนาเป็นสังขารปรุงแต่ง แต่ความรู้จากใจ รู้แจ้งจากใจ อันเนี้ยมันพ้นจากสัญญาและพ้นจากเจตนา เป็นการรู้ความจริงด้วยใจ รู้แจ้งด้วยใจ ว่าอ๋อทุกปัจจุบันขณะ สังขารเนี่ยมันปรุงอยู่ด้านมันปรุงหลอกลวงอยู่ด้านหน้านี่เองแต่ฉากหลังมันเนี่ย ว่างเปล่าหมดเลยไม่มีอะไรเลย เหมือนในบ้านลิงโก้จังโก้ ไอ้แหละเตรียมโรงเหล้าที่มันเวลาพอเปิดประตูผลักเข้าไปพอเข้าไปในเตรียมโรงเหล้าแล้วก็เอ้ยชักปืนยิงกันโป้งป้าโป้งป้าเราไปดูด้วยว่าข้างในมันมีอะไรอะปรากฏว่า พอทะลุไอ้แผ่นไม้เข้าไปข้างหลังข้างหลังไม่มีอะไรเลยเป็นแผ่นไม้ตั้งไว้แผ่นเดียว ข้างหลังไม่มีตัวบ้านไม่มีตัวอะไรเลย เวลาเขาจะไปถ่ายทำไอ้มันยิงกันโป้งป้ามันก็ไปไปถ่ายที่นึง เพราะว่าตอนที่มันยิงกันข้างในน่ะมันก็ไม่ต้องมันไม่เห็นไอ้ตัวเข้าไปแล้วไงว่าไอ้ตัวข้างหน้าเนี่ยมันสวยยังไงเพราะว่าไอ้ตัวข้างหน้ามันก็ทำให้สวยไว้อย่างเงี้ยแต่เวลาไปยิงยิงก็มาทำไปไปถ่ายทำในบ้านในอะไรอย่างเงี้ยทำไปในบ้านเก่าๆมันก็ไม่ต้องมาถ่ายข้างหน้าเพราะว่ามันชักปืนยิงกันข้างในอ๋อแล้วมาตัดต่อกัน
ใช่เจ้าค่ะหลวงตา หนังละครย้อนยุคอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราหาสถานที่จริงไม่ได้ค่ะมันก็เลยต้องทำฉากมันก็มีแค่ฉากเนี่ยการพอพอเดินออกจากประตูแล้วพอหลังเข้าไปมันก็เป็นมีแบบว่า <laughs> มีพี่ช่างไฟนอนอยู่มีแบบว่ามันไม่ใช่ของจริงเลยสักอย่างอะค่ะหลวงตา
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมว่ามันเป็นโลกของมายา
ใช่ค่ะ
ถ้าท่านแทงทะลุโลกมายาได้นะท่านจะเห็นว่า มายาไม่มีความหมายเลย ไม่มีความหมาย เพราะว่าฉากหลังมันคือ ความไม่มีอะไรเลย ความไม่มีอะไร
คือเขาต้องการจะปรุงทุกอย่างในจอให้เหมือนกับจริงอะค่ะแต่พอหลังจากกล้องอะออกจากกล้องที่กล้องไม่เห็นแล้วอะมันไม่มี <laughs> ไม่มีอะไรเลยคือคนดูไม่ได้เห็นตรงนั้นนะคะแต่คนที่ไปอยู่ตรงนั้นที่อยู่เบื้องหลังอะมันเห็นว่า
ใช่ ก็เพราะว่าคนดูไม่เห็น มันเลยหลงตนเฉพาะมายาที่เขาถ่ายทำ
ใช่ค่ะ ใช่
ถ้าคนดูเห็นว่า เลยที่ถ่ายทำไปเป็นความไม่มีอะไรเลย ไม่มีใครดูหนังอีก
แล้วก็ส่วนส่วนใหญ่เข้าไปอินด้วยค่ะ
เออใช่ใช่
อินเข้าไปในหนังหมดเลยค่ะหลวงตา
มัน ทุกอย่างอะ มายามันหลอกลวงเราข้างหน้าให้ลุ่มหลง เราหลงกับสังขารปรุงแต่งหลงกับมายา เมื่อไหร่ท่านแทงทะลุสังขารได้ เมื่อนั้นแหละท่านจึงพบวิสังขาร ซึ่งเป็นเป็นฉากหลังของสังขาร มันรู้แก่ใจว่าเฮ้ยถ้าเป็นธรรมชาติที่ไม่สังขารนะ มันรู้ชัดเลยว่า มันพ้นแล้ว มันพ้นจากโลกทั้งสามแล้ว เพราะอะไรไอ้ที่จะไปเวียนว่ายตายเกิดมันต้องเป็นสังขาร ถ้าเป็นธรรมชาติที่ไม่สังขารแล้วมันไปไหนไม่ได้แล้ว เพราะไอ้โลกทั้งสามมันคือสังขารหมดเลยกามโลกรูปโลกอรูปโลกมันเป็นโลกของสังขารหมดเลยที่ต้องเสพ เสพกามเสพรูปฌานเสพอรูปฌาน มันมีทั้งอารมณ์ที่เสพและมีผู้เสพ ถ้าพ้นจากการเสพพ้นจากสังขารเนี่ยมันก็เลยไม่มีทั้งสิ่งที่เสพและไม่มีผู้เสพมันจะมีที่ไปไหนไม่มีผู้ไปและไม่มีสิ่งที่จะไป มันไม่มีทั้งไอ้ผู้ที่จะไปตัวตนของผู้จะไปและไอ้ที่จะไปก็ไม่มี เพราะไอ้ที่จะไปโลกทั้งสามได้เวียนว่ายตายเกิดมันจะต้องมีอารมณ์ที่ถูกเสพคือกามอารมณ์มีรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส เป็นสิ่งที่ถูกเสพและก็มีผู้เสพกาม นี่คือพวก มนุษย์ สัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกและเทวโลกทั้งหกชั้นนี่คือกามโลก พวกยังต้องเสพกามรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส รูปฌานคือพวกที่ปรุงแต่ง อารมณ์ที่เป็นรูปฌานแล้วก็มีตัวเราไปเสพ ไปเสพรูปฌาน อรูปฌานก็คือต้องปรุงแต่งอรูปฌานและมีตัวเราไปเสพอรูปฌาน เพราะฉะนั้นการที่เวียนว่ายตายเกิดในโลกทั้งสามมันจะต้องมีอารมณ์ ของสิ่งที่ต้องเสพและมีตัวเราไปเสพไปเสพก็คือไปยึด หรือเรียกว่าไปกิน ไปกินไปกินอาการ ไปกินอารมณ์ มีผู้ไปกินอารมณ์ ดังนั้น พอมันเป็น ทั้งสิ่งที่อารมณ์ที่ถูกเสพและผู้ที่ไปเสพล้วนแต่เป็นสังขารหมดเลย ผลสังขารเนี่ยเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรากฏอะไรไม่มีอะไรเลย อันนั้นเนี่ย มันไม่มีทั้งอารมณ์ที่ถูกเสพไม่มีทั้งผู้ไปเสพตัวตนของผู้ไปเสพมันเลยไม่มีที่ไปแล้ว ที่จะไปอ่ะคืออารมณ์หรือสถานที่หรือภพภูมิที่จะไปอ่ะมันก็เลยไม่มีที่จะไป แล้วก็ไอ้ตัวตนเนี่ยที่จะไปมันก็ไม่มีเพราะไม่มีผู้เสพ มันเลยไม่มีทั้งที่จะไปและไม่มีตัวตนของผู้จะไป พระเจ้าจึงบอกว่าเมื่อสิ้นผู้เสพแล้วสิ้นผู้เสวยแล้วเนี่ยสิ้นผู้ยึดมั่นถือมั่นแล้ววิญญาณดับไปเหมือนเปลวไฟสิ้นเชื้อ แล้วถามว่าที่ที่ มีพระองค์ที่ถาม ว่าที่ที่บอกว่า ผู้ที่นิพพานแล้วไปไหน พระ ท่านกล่าวว่า ขันธ์ห้าดับไป รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณดับไปแล้วแค่นั้นเนี่ย เมื่อรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณดับไปแล้ว แล้วมันไม่มีมันไม่จะไปไหนอ่ะ มันไม่มีทั้งภพภูมิจะไปและไม่มีทั้งตัวตนผู้จะไป แล้วจะบอกว่าไปนิพพานแล้วไปไหน มีแต่ขันธ์ห้าดับไปก็แค่นั้นเอง เนี่ยพอมาถึงตรงนั้นแล้วมันรู้เห็นด้วยใจแล้วเนี่ย มันไม่ต้องถามใครหรอก คือเราถึงมันเป็นเราถึงเรามันเป็นพักๆหรือเป็นได้ตลอดไปมันก็รู้แจ้งแก่ใจเอง ถ้าเราเห็นถึงมันได้เป็นพักๆมันก็เป็น นิพพานชั่วคราวไป ถ้าเราได้ตลอดไปถึงได้ตลอดไป ถึงธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่ง ที่ไม่ปรากฏอะไรได้ตลอดไปเป็นถาวรมันก็เป็นนิพพานถาวรมันก็รู้แจ้งไง แต่เพียงแต่ว่าพบมันครั้งเดียวก็รู้แล้วว่าอ๋อตรงนี้เนี่ยไอ้ธรรมชาติที่มันไม่ไม่มีการไปไม่มีการมาไม่มีการตั้งอยู่เนี่ย อันนี้เนี่ยมันเป็นที่สุดแห่งทุกข์สมที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ มันรู้แจ้งแก่ใจเป็นปัจจตัง เนี่ย รู้แจ้งมันทำความจริงได้เพราะคำอาศัยคำสอนพุทธเจ้าพระสัทธรรมคำสอนพุทธเจ้า อาศัยคำสอนของ พระอริยสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ มันเวลาเราสอนเนี่ยเราจึง บางทีเราก็สอนแรงสอนค่อยสอนเบาบางทีเราก็ใส่เต็มๆเพราะอยากให้รู้ให้เห็นให้เป็นจริงๆให้เข้าใจจริงๆให้รู้แจ้ง เราจึงสอนจากใจ ไม่ได้สอนจากความจำ เราเห็นสังขาร มันเหมือนลอยอยู่ผิวหน้า ของจักรวาล ส่วนพื้นหลังมันคือจักรวาลที่ว่างเปล่า ไม่ปรากฏอะไรเลย ส่วนสังขารทุกปัจจุบันขณะเป็นเพียงแค่ลอยอยู่ผิวหน้าในของจักรวาลเท่านั้นเอง นั่นแหละ ความถึงที่สุดแห่งทุกข์อะมันก็อยู่แค่นี้แน่ มันอยู่แค่เอื้อม เมื่อเห็นแล้วพบซะแล้ว เดี๋ยวพบบ่อยๆมันก็รู้จักเอง ไม่ต้องรู้จำ มันก็เป็นความจริงขึ้นมาเอง